อืมไอ้ไม่ต้องมีทางมาตัวนั้น ไอ้จักโจ้ไอ้กุ้งผังกุ้งผังโอ้ยจักโจ้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้อยู่กับเจ้าซานี่ เอส วาย หนึ่งสามห้า ซี ครับผม ทีมงานสอธนากรครับ อาจารย์ตะครับ ปัญหาเกิดกับพวกเราแล้วครับผม เนื่องจากพายุเข้ามา สองสาม วันนี้ งานที่เราทำไว้ครับที่เราบล็อกน้ำตรงนี้ครับที่วันนั้นที่เราทำ YouTube ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกัน เกิดปัญหาแล้วครับ น้ำถล่มมาครับน้ำพังมา น้ำไหลลงคลองมาแล้วก็ไหลเชี่ยวมากครับผม แล้ววันนี้พวกเราก็ต้องหาวิธีครับเบี่ยงทางน้ำครับเพื่อที่จะ อ่าให้น้ำออกจากคลองน้ำที่ไหลมาอย่างเชี่ยวตรงนู้นฮะไหลมาเพื่อเบี่ยงลงนี้ครับผม แล้วก็จะทำทางน้ำครับ ไปลงคลองไปฝั่งอื่นครับผมเนาะ โอ้โหครับวันนี้พวกเรา เจอของดีซะแล้ว ปัญหาหน้างานพวกเราเจอซะแล้วครับผมปัญหาที่ อ่า เห็นแล้วเหนื่อยแล้วครับผมทำงานหน้าฝนแล้วก็ช่วงนี้น้ำมาครับเนาะ น้ำมาทำให้เราทำงานลำบาก โอ้โหครับ ยากเลยครับแบบนี้เจองานนี้ ยากซะแล้วงานนี้ครับ ไม่หมูซะแล้วครับเนาะต้องระมัดระวังอย่างยิ่งครับ กับหน้างานนี้ครับ โอ้ น้ำไหลแรงมากครับ น้ำไหลเชี่ยวแล้วก็แรงมากครับผม ถ้าไม่เปิดทางน้ำนี่ พนังกั้นน้ำผมพังหมดแน่นอนเนาะ พนังกั้นน้ำพวกเราทำไว้ นะฮะ หายไปเยอะมากดูพังมาดูดิพังไปเรื่อยๆเลย เสาะไปเรื่อยๆเพราะว่าเอา ต้นไม้ยัดเข้ามาทำให้ ไปซอกดินเราหมดแล้วครับเนี่ยดินเราหายไปครึ่งหนึ่งเลยครับ ต้องรีบเปิดครับ ถ้าไม่รีบเปิดนี่ ไอสิ่งที่ทำทำไว้หายหมดครับ อ๋อ โยนกันมาแล้วครับ โอ้ยเนาะชีวิต แต่ยังโชคดีครับที่ว่าเรามีทางเข้ามาได้ทางนั้นก็ตายเหมือนเดิมครับผมถ้าไม่มีทางเข้านี่ ไม่มีสิทธิ์ได้ทำงานเลยเนาะ แล้วก็น้ำก็ไหลมาแรงมากๆครับเนี่ยน้ำเอ่อมาอย่างแรงเลย เราจะผันน้ำออกมาให้ได้เยอะที่สุดครับ ผันออกมาทางนี้ฮะ ตอนนี้กำลังจ้วงครับ โอ้ ปัญหาหน้างานพวกเราครับผมเนาะที่บ้านสวดก็มีปัญหาแล้วเมื่อวานไปแก้ไขครับ ขุด เขาเรียกว่าขุด ขุดสันเขื่อนไปแล้ววันนี้มาขุดสันคลองครับผมของ อ่าพิกัดที่ตำบลลำดวนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ อืมเนาะ มีแต่งานหินหินแล้วพี่น้อง ต้องทำพนังกั้นไว้ครับผม ต้องรีบเปิดครับภายใน ชั่วโมงนี้ครับทางนั้นเขื่อนผมพังหมดครับผมเพราะว่าตรงนู้นครับน้ำไหลเชี่ยวมากครับทำให้เขื่อนเพราะมันแคบใช่ไหมครับน้ำเลยไหลเชี่ยวครับเขื่อนเลยพังเข้าไปฮะ กองดินที่เราทำไว้พังหมดแล้ว หน้างานนี้เรา เอาเจ้าซานี่เก็บไว้คันเดียวเนาะก็ต้อง พอดีครับที่มีปัญหาก็เลยต้องรีบ ทำยังไงดีครับ อ่ะ เอาละไม่ต้อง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  ไม่ต้องไม่ต้อง มาไปขุดดินดีกว่าไม่ต้องมาขุดโคลนเก็บไว้นี่แหละเก็บไว้นี่แหละให้ให้มันแข็งให้มันแข็ง เราจะไปดูทางนู้นไม่ได้ครับเพราะกลัวว่าพอขุดเสร็จจะกลับมาไม่ได้ครับเนาะ ทำงานเร่งรีบครับทำงานต้องเร่งครับผม วันนี้น่าจะ ใช้เวลาการผันน้ำหรือการขุดทาง คัน เขาเรียกว่า คันคลองครับผมเนาะ ทางคันคลองครับวันนี้ โอ้ ภารกิจที่ทำโดยควบคู่กับพายุเข้ามาครับช่วงนี้พายุฝนก็ยังไม่จากเราไป น้ำก็ไหลมาเรื่อยๆครับยิ่งนานยิ่งแรงยิ่งนานยิ่งแรงเนาะ อืม เนาะ ก็ต้องแก้ไขกันไปเรื่อยๆครับเนาะ มีปัญหาก็ต้องแก้ไขไปตามหน้างานนะครับทำไงได้ครับตามทำงานหน้าฝนก็ต้องทำใจครับ พยายามทำใจให้ได้ครับว่า งานพวกเราเป็นแบบนี้เนาะ เราเลือกเองครับที่จะมาทำงานหน้าฝนแล้วก็งานก็มาหน้าฝนพอดีเนาะเราเลือกเองครับผม ภารกิจการขุด ขุดลอก เปิด สันคลองครับเปิดคูคลอง เพื่อที่จะระบายน้ำออกจากคลอง ผันให้หนี ไม่ให้ไปปะทะกับ สันอ่าที่เราบล็อกน้ำไว้ด้านในฮะ โอ้ เลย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 ดินไม่ใช่น้อยครับ อ่ะอ่ะ น้ำน่าจะไหลดีครับผม เราขุดนี้เสร็จเราก็ต้องลงไปนะครับลงไปที่ฮะเพื่อที่จะเปิดทำร่องน้ำไปนู่นครับ ไหลไปเรื่อยๆ วิธีไปพี่ลง ไปได้ไหม มันไหนไหนไหมมัน
เดี๋ยว หันน้ำเหมือนที่ชาวบ้านเขาบอก เราก็จะลงเหมือน
พอแต่น้ำ
เพราะคลองคลองตรงนี้มันสุดตรงนี้เอง
อ้าว
เนี่ยที่คลองที่เขาขุดเนี่ยสุดตรงนี้เอง ที่ว่าจะมีโครงการ ปีหน้าเนี่ยเราขุดจากต้นไผ่นี่แหละ
อ่ะแล้วตรงนี้มันไปไหลไปไหนเนี่ย
เนี่ยไหลลงไปหานี่นี่มันมันโค้งไปที่นี่มันโค้งไปหาต้น
อ้าวบ่
อ่า
งั้นก็ผันนี้ไม่ต้องผันนี้แล้วกัน
ฮะ
ตรงนี้ไม่ต้องเอาออก
ตรงนี้ไม่ต้องเอาออกหรอก
เอาเราเปิดตรงนี้ไปเลย
เออเปิดมาเลย
อ้าวบ่ งั้นก็ง่ายแล้วเนาะ
ก็ ก็คือหันตรงนี้ออกก็คือเก่า
เออไม่ได้
ก็มันก็ลงมันก็
เออเสียเวลาเหมือนเดิมเนาะ
อ่าพอเราพอเราดักตัวนี้ออกไปแล้วเนาะ
เออ
มันก็ไม่ไหลไม่อันนั้นก็ไหลไปอันนั้นก็ไหลของมันตาม
เอออันนี้ก็แล้วมันก็จะหมดไง
ธรรมชาติไป เอออันนี้ก็มันก็จะหมดไปถ้าดักตัวนี้มา
ใช่ไหม
พอเราเราเราบล็อกตัวนี้ไว้ตัวนี้มันก็ไหลหมดไป
หมดไหม
หมด
อ้าวบ่
แต่ใกล้เคียง
เออเออจะได้ง่าย
เออแต่เราต้องหน้าตอนนี้เราต้องดูดูว่าความลึก
จะได้ง่ายเนาะเออจะได้ง่ายงั้นจะได้ง่ายครับนี่ฮะ โอ้ ดูน้ำยิ่งไหลยิ่งแรงครับยิ่งเชี่ยวครับ พนังกั้นน้ำผมหายหมดแล้วครับยิ่งแรง โอ้ พอดีก็โชคดีครับที่ทำงานได้ใกล้บ้านครับมีอ่าพี่น้อง พวกเราแถวนี้ครับมาช่วยแนะนำให้ หาวิธีกันครับหาวิธี เปิดน้ำ อืมอืม อาจารย์ตะครับมา เอาไงลูกพี่ เอาเคลียร์ไม่ได้หนีไม่ได้เอาเคลียร์เอาเคลียร์เอา เจาะได้ไหมล่ะ เจาะได้ก็เจาะเจาะไม่ได้ก็อย่าไปเจาะมัน อ้าวใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว พอเราพันน้ำได้เราจะบล็อกน้ำเลยครับผม หาดินตรงไหนบล็อกน้ำครับทีนี้พี่น้อง ก็ ทำงานเร่งดีครับพนักงานแข่งกับ สายน้ำแข่งกับมวลน้ำครับเนาะ มา โอ้ฝนก็เหมือนจะมาครับเนาะนี่ฮะ ไม่ยอมเลยฝนฟ้าก็ยังจะมาอีกแล้ว อ่ะ ต้องมาครับต้องเป็นฤดูฝนแต่เราก็พูดไปอย่างนั้นแหละครับ โอ้เร็วๆลูกพี่ตาครับด่วนด่วนด่วนน้ำไหลแรงมากแล้ว โอ้ ดินที่เราบล็อกไว้หายหมดแล้วครับ ถ้าเปิดนี่ช่วยได้เยอะเลยครับถ้าเปิดออกเนี่ย ช่วยได้มากเลยครับผม ช่วยให้เรารอดพ้นแน่นอนเนาะ เราพอมีทางออกแล้ววันนี้ มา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  ดีครับอาจารย์ตะนี่เร็วแรงครับไม่ได้ ต้องออมมือครับกระชากกระชากเอากระชากเอาเนาะ เร่งเต็มที่แล้วก็สวิงเต็มที่ครับเหวี่ยงเต็มที่เลย ไม่ยอมไม่ทำออดออดแอดแอดแล้วครับเพราะว่า งานนี้งานเร่งครับ ทำแบบรายเหมาไม่ใช่ทำแบบรายวันครับอาจารย์ตาบอกครับทำงานแบบเหมาเนาะ นะฮะ ต้องฟัดฟาดกันหน่อยต้องเร็วๆกันหน่อย มันถึงจะทันเวลาครับ กับภารกิจเจ้าสานี เอส วาย หนึ่งสามห้า ซี ครับทีมงานสธนากรครับวันนี้ กับการทำงานขุดลอกครับผันน้ำออกจากคลองครับผมโอ้เมื่อวานเจอเขื่อนวันนี้เจอคลองครับพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับเดี๋ยวทำคลิปให้เห็นครับบรรยากาศการพังทลายการน้ำน้ำไหลออกจากคลองครับมวลน้ำมหาศาลครับผม สวัสดีครับ